คาโอให้ค่าอาหารแมวหนึ่งร้อยบาท
เฮ้ย
ทำไมดูดีขึ้นอ่ะ
ทำไมเฮียทำไมดูดีขึ้นน่ะใครวะ เค โอ ดับเบิลยู ชมกูด้วยไอ้เหี้ย โอเคพอรู้แล้วไอ้เหี้ย กูก็พอรู้แล้วแหละ
คาโอให้ค่าอาหารแมวหนึ่งร้อยบาท ไม่ต้องเสียงดังได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องเสียงดังอะไรไหมอะ อีกอะไอ้เหี้ยงงไปหมดเลย เฮ้ยใครมันรวยจังวะ
คาโอให้ค่าอาหารแมวสามร้อยบาท ลงสตรีมแล้วไปนอน
จบ stream แล้วไปนอน ใครวะไอ้เหี้ยรวยเกินว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเอาเพลงกันเลยมาเอาเพลงอะไรกูเต้นเลยตอนนี้
เด้อเด้อเดียงเด้อกกขาขาวยาวมันลงไปเด้อเด้อเดียงเด้อกกขาขาวยาวมันลงไป โอ้เป็นอาหารสิ่งสกาแบบกันตรึมสิงชอบแนวสตริงแนวสกาขอมาจัดให้สิงกันให้มันเต้นลงไปเต้นมันลงไปสิงกันแบบไม่แนวสกาเอามาฟังซอยสิงกันแบบไม่แนวสกาเอามาฟังซอย ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามปลายเตยสุมมุกกระเทยบ่หูจักนักร้องยิงยงพอเห็นหน้าตายคนอะไรจมูกโด่งโด่งร่างก็สูงโปร่งจมูกโด่งตบโป่งครั้ง ซอยซอยนกแต่แต่นกแต่แต่บินข้ามปลายต่างซับไงชาวบ้านอยากให้ลูกได้ผัวฝรั่งกันสดโดยปองจนยังอายแม่ยายเขาชังคนภาษาฝรั่งเคยฝรั่งแม่ยายชอบใจสงสารหนุ่มไทยมองเห็นควายยังอิจฉามัน
พอ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว กูเหนื่อยละ